ไง
อืม
อาจารย์ขนาดต้องพูดไปอาจารย์ก็ต้องแยกประสาทไป ว่ามือ feel ของเราเนี่ยมันคืออะไร
อืม
มือมือของเราเนี่ยถึงเรียกว่าหัตถศาสตร์ไง สุดยอด sensation มันอยู่ที่นี่หมดเซนเซอร์อยู่ที่นี่ไม้มันบอกเราได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
<laughs> แต่ก็โอ้อวดกันเหลือเกินเข้าใจไหม มือของเรานะเขาถึงตั้งเป็นหัตถศาสตร์เพราะมันมีปลายประสาทสัมพันธ์กับสมองเราพอเรารู้ปั๊บเรา adjust เราปรับให้พอเหมาะได้ เห็นไหมมันทำให้ safe มันทำให้ช่วยได้อันนี้อาจารย์จะเช็ค เช็คดู อ่อนก็ต้องยืดให้หนักมากขึ้นนิดนึงทีนี้อย่างนี้ท่านี้ไม่เหมาะเพราะอะไรเกิดเห็นไหม คนไข้เขา rotation ไปด้วย เห็นไหมพอ rotation ปั๊บมันล็อกไม่อยู่ เมื่อกี้มันจะมือดันก็ยังมีเพราะเขาก็พยายามจะ resist ไว้
ท่านอนน่าจะดีสุด
ท่านอน อ่ะท่านอนมามาเริ่มท่านอนเอาเอาก็
เต็มแล้วค่ะที่นอน